ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเขมา ยธนากิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อมิกิค่ะ ก็ตอนนี้ สิบเก้า ปีนะคะ ก็ตอนนี้แบบเป็นไอดอลอยู่ที่วง CM Cafe เย่ก็สามารถติดตามกันได้เนาะอ่าสำหรับการศึกษานะคะ มิกิเพิ่งจบม หก จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งที่คณะทันตแพทยศาสตร์ ภาคทวิภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ความเป็นตัวเองเหรอ อืม ยากนิดนึง หนูแบบเป็นคนแบบ ยังไงดีซุ่มซ่าม แต่ว่าคุยเก่งนะ แล้วก็ตลกเฮฮา เพื่อนๆก็จะแบบ เอ้ยชอบอยู่ด้วย ชอบมีอะไรก็ชอบปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆ จริงๆ ถ้าถ้าให้ย้อนกลับไปเลยช่วงเด็กๆเลยก็หนูจะเป็นคนที่เนิร์ดมากๆว่าใส่แว่นอ่านหนังสือตลอดเวลาแบบว่าเวลาพักเพื่อนจะไปเล่นกันใช่ไหมแต่หนูก็จะแบบกลับมานั่งอ่านหนังสือที่ห้อง แต่ไม่ได้อ่านหนังสือเรียนนะ <laughs> อ่านหนังสือการ์ตูน แล้วพอโตมาก็จะเริ่มแบบเอยเริ่มชอบทำกิจกรรมชอบออกไปเที่ยวไป กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆ ผลงานช่วงแรกหนูจะเป็นถ่ายแบบภาพนิ่งมากกว่าค่ะใช่แล้วก็พอถ่ายไปเรื่อยๆแล้วพอเริ่มมีชื่อเสียงนิดนึงอะพี่แบบพี่โตซึ่งเป็นเจ้าของ CM Cafe ก็แบบได้เล็งเห็นถึงความน่ารักของเราก็แบบ อยากให้เรามาออดิชั่นลองเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลองมาทำด้วยกันไหมใช่ก็คิดว่าเป็นไอดอลกัน ชอบนะคะแต่ว่าแบบไม่ได้มีโอกาสลองลองลองเต้นจริงจังสักทีเพราะว่าทางที่บ้านหนูอยากให้แบบโฟกัสด้านการเรียนมากกว่าค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากเพราะว่าหนูส่วนตัวจริงๆก่อนเข้ามาในวงเนี่ยก็อยากลองทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วพอได้มาลองทำอะไรที่แบบ ตัวเองไม่เคยทำก็แบบ รู้สึกแบบ enjoy ไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นดี <laughs> สนุกค่ะ หนูอาจจะดูเป็นคนไม่ใช่แต่ว่าหนูชอบอ่านหนังสือมากเพราะว่า อ่านนิยายตลอดแต่ว่าเวลาว่างก็คืออ่านหนังสือไม่ก็อ่านแบบพวกเรื่องสั้นสยองขวัญในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูเป็นคนชอบหนังผีแบบเรื่องน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยมากแต่ไม่อยากเจอเองนะหนูชอบถ้าตั้งแต่เด็กเลยที่ชอบที่สุดคือแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เป็นเรื่องที่ทำให้หนูแบบเข้ามาอ่านนิยายแบบจริงจัง เพราะสนุกมาก หนูเล่นกีฬาไม่ค่ะ <laughs> ไม่ชอบเล่นกีฬาเลย หนูเป็นคนชอบอะไรน่ารักน่ารักก็จะชอบแบบใส่อะไรแบบสีอ่อนๆสีชมพูสีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ชอบแต่งตัวน่ารักอืม อืมหนูเป็นคนไม่ค่อยแบบดูแลตัวเองถ้าแบบถ้าถามจริงๆก็คือแบบอาบน้ำล้างหน้า skincare นิดหน่อยก็นอน <laughs> ไม่ค่อยทำอะไรค่ะ อืมหนูชอบคนแบบจิตใจดีพูดจารู้เรื่องแบบว่าคุยแล้วแบบเข้ากันได้เป็นคนตลกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ take care เอาใจใส่มีเวลาให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เจ้าชู้ไม่ชอบเลย ความลับใช่ไหมไม่ใช่คนมันไม่ค่อยใช่ความลับอะแต่หนูอะแบบเป็นคนซุ่มซ่ามมาก ใช่แบบว่าจะเดินไปไหนอะก็คือแบบเอ้ยทำของตกแล้วแบบเอ้ยเดินชนแบบขาก็คือถ้าแบบมาดูอะจะเห็นว่ามีแต่รอยช้ำแบบเต็มไปหมดเลยเพราะว่า <laughs> เดินชนแล้วก็เป็นคนแบบขี้ลืมชอบลืมทางตลอดแบบเอ้ยไปทางไหนนี่ไปทางไหนไปทางไหนอะไรเงี้ยเวลาเดินก็ต้องให้แบบคนนำตลอดเดินนำไม่ได้หลง อืมหนูเวลาคุยกับคนมีแต่คนบอกว่าแบบเฮ้ยคุยเก่งนะเนี่ยแบบว่าไม่คิดว่าจะเป็นคนคุยเก่งเพราะว่าแบบหนูอะจริงๆแบบเป็นคนหน้านิ่งอะไรเงี้ยเวลาเดินไปคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยหยิ่งหรือเปล่าแบบทำไมแบบเฮ้ยหน้านิ่งแบบเอ้ยหยิ่งแน่เลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือถ้ามาคุยกันอะก็คือไม่หยิ่งเลยว่าเป็นคนพูดเก่งนะอะไรเงี้ยยิ้มเก่งแล้วลองมาคุยกันก็จะรู้นะคะ หลายมากมีหลายอันมากเพราะว่า มีเออ <laughs> ก็มีแบบเพื่อนมัธยมจะเรียกว่าตุ๊กตาเพราะว่าแบบไงดีแต่งหน้าแล้วมันแบบหน้าแบบ แบวแววอะไรเงี้ยชอบทำหน้านิ่งๆตอนถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ ใช่บางคนก็เรียกว่าแมวโหหน้าเหมือนแมวหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบหน้าเหมือนแมวคืออะไรวะหน้าเหมือนคนไม่ได้หรออะไรเงี้ยทำตัวเหมือนแมวอะไรเงี้ยขี้อ้อนอืม กลัวคนที่เรารักไม่รักเราค่ะ สัตว์ไม่ค่อยกลัวนะกลัวผี อืม ชีวิตนี้อ่ะให้เจอเลยแบบ กลัวมาก อยากได้ของที่มันแบบมีความหมายอะค่ะแบบมีคุณค่าทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนชอบแบบให้ค่าแบบว่าอะไรด้านจิตใจมากกว่าอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งของอะไรอยู่แล้วใช่ ค่ะก็ติดตามหนูได้ทาง Instagram miki dot cmcafe นะคะแล้วก็ Facebook Page miki cmcafe ค่ะ ส่วนเพลงของพวกหนูนะคะก็กำลัง ตั้งใจขยันขันแข็งทำกันอยู่ก็อดใจรออีกนิดนึงนะคะแล้วก็จะออกเพลงมาให้ทุกคนได้ฟังกันขอบคุณมากๆนะคะ